การนอนหลับไม่ดีหรือว่านอนน้อยเนี่ยมันส่งผลต่อสิวโดยตรงเลยค่ะ การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมีผลอย่างไร ถ้าเราแบบนอนดึกทุกคนลองนึกภาพตาม ด้วยความที่สภาพร่างกายของเราเนี่ยเราทำงานมาทั้งวันใช้สมองใช้ร่างกายมาทั้งวันแล้ว แต่เราแบบนอนเกินเวลาที่ร่างกายเราต้องพักผ่อน มันก็ทำให้การซ่อมแซมต่างๆเนี่ยมันช้าลง การนอนหลับไม่ดีหรือว่านอนน้อยเนี่ยมันส่งผลต่อสิวโดยตรงเลยค่ะ บางทีมันก็ส่งผลต่อระบบฮอร์โมนต่างๆในร่างกายด้วย อันนี้คือเกี่ยวโยงทั้งหมดเลย คือถ้าหลับดีมีคุณภาพทานอาหารดีเนี่ยยังไงสิวลดลงจากต้นเหตุแน่นอนอยากให้ทุกคนกลับมาแก้ที่ต้นเหตุก่อนเสมอ กลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องสิว เป็นรอยดำรอยแดงจากสิว หรือว่ามีหลุมสิวมีปัญหาสิวจากการที่แบบเราแกะสิวต่างๆ ถ้าเราได้นอนหลับเร็วอะหลับลึกอะนอนสักสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นช่วงเวลาคุณภาพให้มี growth hormone เข้ามาซ่อมแซมผิวเราเนี่ยมันจะฟื้นฟูได้ไวกว่า อย่างเช่นคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสิว แล้วก็มีรอยสิวเนี่ยค่ะ พวกรอยสิวต่างๆ มันจะจางเร็วขึ้นกว่าคนที่นอนดึกมาก